คนไปย่อโทษทีแล้วกันนะครับเขาไม่ได้วัดตรงที่ชื่อเสียงเงินทองหรือมากมายแต่ถ้าคุณตายไปคุณจะทำอะไรไม่ได้เพราะเงินทองไม่สามารถเลี้ยงให้คนรวยจนวันตายย่อถ้าคุณตายไปชื่อเสียงเกียรติยศก็ไม่ได้อะไรก็ทำให้คนได้ดูไปคนเรามันแตกต่างกันยังไง You wanna fail me and try ถ้ามันหายไปมี3อย่างที่มนุษย์นับถือกันชื่อเสียงเงินทองและก็เกียรติยศท่านนับถือไปถ้ามันหายไปพวกมึงก็ทำอะไรนอกได้ก็เดินไปคนแบบเหมือนคนปกติแล้วทั่วไปคงไม่รู้จักได้ซ้ำกันแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วให้กูจะทำยังไงยอ You wanna from me try in the fucking in the line when I have it strong you wanna have in the line you fucking okay in line it's going yeah.
จบละชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแอลแบ็คครับ
อายุเท่าไหร่นะ
15
15
ถั่วทอดแร็พเปอร์ครับ
ถั่วทอดแร็พเปอร์ไปขายที่ไหนบ้าง
หลายๆที่ครับก็ในเชียงใหม่ก็มีคนรู้จักเยอะอยู่ครับ
อ๋อ
ก็จะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันอะไรอาจจะมีคนเชิญเป็นรายการนู่นรายการนี้อยู่ครับผมก็แล้วแต่เพราะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่ถ้ารู้อดีตผมแล้วอาจจะร้องไห้ก็ได้เพราะว่าคนเรามีหลายๆอย่างที่ไม่มีคนรู้ครับ
อืม อืมโชว์ให้ดูหน่อย
นี่นะครับผมคือถั่วทอดแร็พเปอร์ถั่วทำเองรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผม ก็มีคนรู้จักอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนั่นละเพิ่มไป150กล่องละให้มันขายดีๆนะครับผมวันนี้ผมขายวันละ100กล่องนะครับ
อืม อืม
ถึงตัวผมจะไม่มีอะไรนะผมจะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ
อืม
ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์จากไม่มีอะไรเลยนะครับเสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับมีแค่ชุดเดียวนะครับและเล่นรอบไปหลายๆจังหวัดนะครับผม
อืม
อาจจะมีคนหลายๆคนนะครับคิดว่าผมเป็นคนไม่ดีคิดว่าผมเป็นคนดีแต่คนเรามันไม่รู้หรอกครับว่าคุณจะตายตอนไหนในเมื่อคุณเกิดมาถึงจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่เป็นไรขอให้คุณอยู่แบบมีภาคภูมิครับผมขอให้คุณไม่มีอะไรก็ตามเหมือนผมครับ
อืม โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ